สุขสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสบายดีลุงป้าอาพร้อมด้วยอ้ายๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านมื้อนี้พบพ้อกันยามเช้าๆพี่น้องแม่น้องคอมหาก็เก็บผักขึ้นมาจากสวนครัวเนาะผักยอดมันแก้วผักบงแล้วก็มะเขือพวงหรือว่ามะแข้งภาษาลาวเอิ้นมะแข้งมะแข้งโลนเก็บมาก็สิมานึ่งกินกับป่นปลาสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าครัวคือเก่าเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้าก่อนสิลงทุ่งไร่ทุ่งนาเมนูเรามื้อนี้ก็คือป่นปลาค่อปลาดุกนาใส่หน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ส้มอ่าลงเบิดนี่ล่ะน้ำปลาลงไปนำถ้าเราต้มใส่หน่อไม้ส้มแล้วแม่น้องคอมจะบ่ใส่ปลาแดกเพราะว่าช่วงนี้ยังพากันเป็นหวัดเป็นไอแซวๆอยู่เนาะปลาค่อพ่อคอมไปเยื้องเมื่อคืนนี้ได้ปลาสี่โตผักมีสี่ซองเราล้างเรียบร้อยพี่น้องเกียมท่านึ่งหลังจากที่ต้มปลาสุกแล้วหันมาเบิ่งในกระคุอันนี้เป็นคูรูนางอั้วที่พ่อคอมเพิ่นเก็บมาเนาะอุ๊ยเอ้าเป็นแมงกะเบื้อไปนำแล้วก็มีพี่น้องฮะออกแต่คาบตัวนี้เด้นี่นี่อ้าวพี่น้องวิวัฒนาการของเพิ่นคูรูนางอั้วเมื่อเพิ่นอันนั้นพี่น้องเมื่อเพิ่นเป็นดักแด้แล้วก็สิมาเป็นแมงกะเบื้อประมาณนี้เนาะอืมสิซอยสิซอยซอยดึงออกให้เอ๊ะเหี่ยวใส่วะนี่คูรูนางอั้วสองโตยังบ่ทันแข็งแรงปานใดเพราะว่าเพิ่นหากะ อ้าวตัวนั้นก็สิเบิ่งหาใส่กระซ้ำก่อน เอาปองปล่อยก่อนปล่อยก่อนอือสิแตกอีกแล้วพี่น้องตัวนี้ ไวขนาดกำลังออกแต่เบาะเด้น่ะนะอือหืออือหือหลุดลอกออกมาหันเดสอยเด้อเอ้ยไต่ไปแล้วตัวหนึ่งน่ะออกแล้วจึ๊บนี่ตัวนี้กำลังสิแตกอีกเลยนี่พี่น้อง นี่ตัวนี้ เมื่อเพิ่นแก่เต็มตัวเพิ่นสิเป็นสีดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ลอกลอกคราบออกมาเป็นแมงกะเบื้อ อันนี้เป็นคูรูนางอั้วจากตองกล้วย วิวัฒนาการมาอีกแล้ว ตัวที่มีน้องค่อมบายเมื่อกี้นี่แตกปีกอีกแล้วพี่น้องเด้ดิ นี่ อือหือ ยังแต่ในก้นผ่านไปหลายนาทีพี่น้อง ตอนนี้ต้มปลาเฮาสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเริ่ม อันนั้นป่นปลาไปนำกันเลย ที่แม่น้องค่อมใส่ลงไปนี่มี อ่า ขิงกับขิงหมกไฟกับหมากพริกดิบที่เฮาจี่ไฟแล้ว โอ้ยกล้องผู้ขาคือสั่นแท้เนาะป่นปลา เอาหน่อไม้ส้มลงไปก่อนใส่ปลาลงไป ปลาที่เราใบก้างแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย ป่นปลาหรือว่าแนวกินประเภทอื่นๆกันแม่น้องคอมจะบ่เฮ็ดเผ็ด เพราะว่าคือเราเว้าในทุกๆคลิปหั้นแหละ เราเฮ็ดเพื่อเฒ่าแม่เรา ถ้าเราเฮ็ดเผ็ดหลายเพิ่นก็กินนำเราบ่ได้ แต่ว่าเราสำหรับเรานะสิเผ็ดหรือสิบ่เผ็ดเราก็กินนำเพิ่นได้ เราก็เลย อ่า เฮ็ดเพื่อเพิ่น ใส่แป้งนัว น้ำปลา อือ ใส่เบิดนี่ล่ะ โอ้ย ว่าใบออกคักแล้วมาแต่ไสน้อนี่ แสดงว่าใบบ่คัก ใส่หอมบั่วตบหน้า เรียบร้อย หลังจากป่นปลาแล้วพี่น้อง เราก็มาปาดหมากหุ่งสุก ไว้กินหลังจากกินข้าวแล้ว หมากหุ่งสุกก็ลอกกาบล้างน้ำเอายางออกก่อนเนาะ โอ้ย ใน มีแต่ตัวผู้หรือตัวแม่นี่ ตัวแม่อ้อยต้อยเลย แล้วเอาบ่วงก่อนดอก พอดีสิได้แหนหมากหุ่งมากะปลูกเลย ใส่สวนเรา วิธีคัดเลือกในหมากหุ่งก็มีพี่น้อง คัดเลือกอันน่ะ ในตัวผู้ตัวแม่หั้นนะ ในตัวผู้นี่มันจะเป็นสีหม่นๆ ส่วนในตัวแม่นี่มันสิเป็นสีดำเข้ม หุ่งสุก บ่วนบ่วนบ่วน
เชียร์เอง
เขี่ยยังแดะเอาจานไปให้ป้าไป ไป อ่ะเรียบร้อยแต่งผ้าขาวเช้ามื้อนี้พี่น้องมีมะฮุ่งสุก อันนี้ขัวดักแด้หรือว่าด้วงกล้วยเนาะ เพิ่นเอิ้นคูรูนางอั้วนะ ป่นปลา นึ่งผัก
มาเด้ออย่าลูกอย่าหลานกินข้าวหัวแม่เด้อตอนเช้านี่มาคุงจุกหนึ่งพักป่นปลาหมักแข้งดวง กูหนากูตาเด้อ หลายแมงวัน ไก่เนื้อไก่ลูกเอ้ยกินข้าวนะแม่เด้อ
เป็นได้หวัดไอเจ้า
รุดพอแล้ว
มันพอ <laughs> ลุกบ่ได้สองมื้อบ่
อืม ได้สองมื้อ ไปได้อยู่หักเซ่
ไปได้อยู่หักเซเซและของ หวัดไอ เมื่อยอีกติเพิ่นไอหลายเพิ่นก็เมื่อย
แห้งหมูพ่อมัน
อืมสาวนางกับป้า เอ้ยสาวนางกับสาวคอม สบายดีสาวนางมาแต่มื้อใดน่ะ
เออสบายดีพี่น้อง หากันมาเมื่อวานนี่
<laughs>
ได้ข่าวว่าแม่บ่สบายเลยมา
กับ กับหลานน่ะเอ้ยติแต่บ่อันนั้นได้ติแต่เพิ่นบ่มา แซ่บบ่แม่กินข้าวแซ่บแน่แหละ
ให้กว่าเก่าหน่อยหนึ่ง
อืมไข้กว่าเก่าหน่อยหนึ่ง เอากินถ่าจักหน่อยมากินนำเด้อหาอัน อันละเวียกก่อน
ชนะสั่งคำไม่ได้ ถูก
สั่งไปกินแล้ว
มันพ่อชนะโอ้ช่างมันนะ
เด่นหนัง มันจะเลย
อืมสั่งชนะ
ตัวตัวตัว
ตอนนี้ก็มาครบหน้าครบตาพอดีเฒ่าแม่เพิ่นอิ่มแล้ว
กินแล้วกินก่อนลูกก่อนเต้า
อิ่มแล้วแม่
นั่งดีๆทำนั่งแล้วลูก
แม่เรา
เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เบิดสุขุสุคนเด้อ
ทำนั่ง นั่งดีๆลูก เออเบิดแล้วลูกเบิดแล้วอ่าเจ้าเบิดเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้ครับอ่าเจ้าเบิดเลย ของป่าก็จะไปสากแบต
ชื่อว่าอะไรเห็น
อืมโทรศัพท์ป้า
ป่าก็จะไปสากแบตไว้ซะก่อนลูกเดี๋ยวป่าไปสากเด้อ มันเพแล้วฮะนะ
โอเค
เอามาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เห็นมันมันเพแล้ว
ป้าบอกทำเอามาไหว้เด้อป้าเลย
คุณดูยังไม่ไหวเด้อลูกเดี๋ยวปากเงียบเงียบเงียบ
ป่นปลา อาหารเช้า
คือบุกขืนไปเลยนะบุกคมเออบุกเขียน
มันยังอ่อน มันแค่อ่อน
บ่มันบ่คืน
หึ
หวาน
คืนเท่าใดดอกแท้ มันก็แซ่บไปคนบ่เลือก เลือก
ทำไปเลยในป่าค่ะ
อืมข้าวหอม อยากให้ป้าป้อนเขา
อืม อืมเบิดแล้ว
งานสำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกเราก็สิขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปต่อไป ขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดี